โอ้ยวันนี้สนุกมากเป็นการร่วมกิจกรรมแบบเล่นเกมไอ้จริงนี่เป็นครั้งแรกเลยมาที่ผมออกอีเวนต์แล้วเล่นเกม พอสนุกขนาดนี้อ่ะ
เออ
แบบว่าร่วมกับผู้โชคดีเยอะขนาดนี้แล้วก็เพื่อนร่วมการแข่งขันเยอะขนาดนี้ด้วยมีทั้งพี่ตั้มมีทั้งเอ่อพี่นนท์แล้วก็พี่ปิงปองเนี่ยเรายังพี่ปิงปองเนี่ยเราเคยเจอหลายงานแล้วแต่ว่าพี่นนท์พี่ตั้มเนี่ยเราไม่เคยเจอแล้วสนุกมากๆเลยครับผมก็ต้องขอบคุณทาง estCola มากๆผมเหรอผมอยากจริงจังนะแต่ผมว่าผมกลัว เพราะบางทีแบบมันมีคนเอาจริงกว่าผมไง ผมเชื่อตอนที่ผมดีฟบนห้องอ่ะเสร็จเสร็จผมแน่คือเกมพวกเนี้ยโหทางผมเลย
เออ
แต่พอแบบเฮ้ยเคยเวลาโมโหป่ะแล้วเจอคนโมโหกว่า เขาบอกมา
เราต้องเบาเหรอ
เออแบบโมโหนะเว้ยอันนี้แบบขึ้นกว่าเราเฮ้ยใจเย็น ตอนนี้เราอยากเล่นมากพอเจอคนไม่อยากเล่นกว่าโอเคก็ได้ให้ก็ได้
ซึ่ง
ให้สกาย ตอนฟังบีบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรแบบสนุกสนุกมันเอาจริงสุดเลย
เออ
โอ้โหผู้โชคดีกระเด็นมันยังไม่รู้ตัวเลย
แต่เราน่าจะชินนะเขาเป็นคนพลังเยอะไง
เออ
ใช่เพราะว่าจริงๆนึกถึงตอนที่ไปเล่น ไอซ์สกีกันตอนที่แบบปีที่แล้ว
เออ
คนที่เวลาเล่นไอซ์สกีอ่ะมันก็เล่นไม่เป็นเหมือนเราเวลาจะเบรกเขาก็จะสอนว่าเออให้อย่างนี้นะหุบขาปุ๊บ
อ่า อ่า อ่า
มันทิ้งไหล่
มันก็ยิ่งเออมันก็ยิ่งดิ
ใช่เบรกแบบวูบมันบอกเวลาจะเบรกทำไงก็ทิ้งไหล่ลงแล้วตัวปัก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 แล้วก็หยุดบ้ามันอันตราย
ตีลังกาไป
เออ
มันบ้าพลัง
เออแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือไม่น่าเชื่อว่าคุณภาคินจะตกรอบเร็ว
ใช่ ใช่
เออจริงเธอต้องเป็นแชมป์นะ
เธอเอ้ย
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
อ่า
ตอนแรกผมได้ที่นั่งก่อนนะถ้า
เออ
ถ้ามีคนถ่ายไว้ได้ที่นั่งเสร็จปุ๊บมีคนล้มเฮ้ยเราก็เป็นห่วงอ่ะเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า
เออ
เออ
พอลุกมาปุ๊บโอเค เอ้า มีคนมานั่งแล้ว
พระเอกไงเราเป็นพระเอกเราเป็นพระเอก
จบเลยเอาเป็นพระเอกแล้วก็
เอ
เออ
ต้องทำ ก็ต้องแบบเป็นสุภาพบุรุษหน่อยแม่แม่สอนมา
อ เออแต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องโอ้โห ไม่เหยียบซ้ำก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้พามันเล่น
เออเออ
เราเป็นห่วงเขาล้มแรงปักเลยอ่ะ
เออแต่เราก็ฮอตเนาะพอเปิดปีมาก็คืองานแน่นเจอกันบ่อยมาก
สองครั้งเนาะ
เออสองครั้งแต่ว่าหลายไง
อ่ะก็เปิด
เออสองงานเองเอาสอง
เออ
แหม
ปีโอเคครับครับ
แต่ตารางงานคุณก็แน่นไงที่บอกมาเออ
งานแน่นแน่นอยู่ก็ให้มันขอให้มันแน่นไปตลอดเพราะช่วงนี้แม่แม่ชอบส่งมาเพราะว่า ปีนี้บอกว่าพฤษภมาพฤษภ
มีข้าวข้าวเหรอ เออส่งมาอ่า
ปีพฤษภแล้วเราเกิดพฤษภไง บอกว่ามาปีนี้
เออ
เออ
แม่ก็ส่งมาเออไปทำบุญเยอะๆนะ
เออ
ปีนี้ดวงมา
อืม
เออแล้วได้ได้ได้ไปทำบุญหรือยัง
ทำเยอะมากทำไป ไปห้าวัดสามวันติดห้าวัดก่อนช่วงปีใหม่เนี่ย
แสดงว่าเรามีความเชื่อดิ
ไม่ได้มีความเชื่อแต่เราอยากใช้เวลากับครอบครัว
เรา
คือวันหนึ่งอ่ะไปกับ
อ๋อ
แม่กับป๊าอีกวันหนึ่งไปกับอาม่าแล้วก็ป๊าอีกวันหนึ่งไปกับแม่แล้วก็ป๊า
อืม อืม
อยากแบบเป็นเวลาให้ครบทุกคนแล้วก็เพื่อนด้วยหมาอีกอะไรเงี้ย
อืม
คือพยายามปีใหม่เรากลับไปที่บ้านเพื่อจะเป็นเวลาของเราเนี่ยที่ช่วงทำงานไม่ได้มีให้ก็สเปนให้ครบทุกคนเลย
อืม
เออ
ก็ครบ
อย่างบางคนเขาบอกว่าเอออย่างอย่างราศีพฤษภปีนี้ดีแต่เขาก็บอกว่ามันก็จะมีช่วงแบบ ต้องระวัง
เราฟังแค่ดีอย่างเดียวเราไม่ฟังช่วง
อ่าแล้ว
จริงเหรอ
อ๋อเนี่ยไม่ดีเราปัดทิ้ง
ไม่เลย ก็ฟังสิ่งที่ดี
เออ
เออ
สิ
เออ
เออเอาเราฟังสิ่งที่ดี
แต่แบบมีไหมที่เขาเตือนว่าต้องระวังอะไรอย่างแม่มีเตือนไหม
เอาจริงผมเอ่อมีเตือนมีเตือนแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนเชื่อในการกระทำมากกว่าแต่ว่าก็ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
อืม
อืมแต่ฮอตก็คือเป็นพิธีกรด้วยนะ
เออ
ใช่ล้นฟีดฝากติดตามด้วย
ใช่ไหม เออ
ออนไปแล้วหนึ่ง อี พี
รายการรายการมันเป็นยังไงบ้างเปิดไปอี
โอ้สนุกมาก
พีแรกก็ว้าว
ไปแม่สนุกมากแล้วก็ อีพี
อืม
ที่สองเป็นอเน็กก็ปล่อย teaser ไปแล้ว
เออ
เอ่อจริงๆผมว่าผมไม่รู้หรอกรายการนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนหรือหรือจะเป็นกระแสมากแค่ไหนแต่ว่าผมได้เยอะมากอ่ะเพราะว่าคนที่สัมภาษณ์แต่ละคนอ่ะ
อืม
เขาคือคนที่ประสบความสำเร็จในทางของเขาอ่ะที่ไม่ใช่ทางที่เราทำอยู่
อืม อืมอืม
ก็แค่ดีใจมากๆแล้วที่ได้สัมภาษณ์เขาแล้วก็เหมือนเขาเอาเอาสูตรสำเร็จเขามากางให้ดูว่าเขาทำหนึ่งสองสามสี่ห้านะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเจ๋งอ่ะเราก็เก็บมาเป็นข้อมูลของเราเป็นแบบประสบการณ์ของเรา
เคยมองภาพตัวเองเป็นพิธีกรแบบนี้ไหมอะมา
ไม่ พิธีกรนี่เป็น skill สุดท้ายที่คิดว่าจะทำเลยนะตอนแรก
เออ
เพราะว่าคิดว่ามันยากอ่ะ สังเกตรายการพิธีกรที่เป็นแบบซีเรียสหรือว่าอีเวนท์ที่เป็นซีเรียสจะไม่เห็นมาร์คภาคินเลย
เออ
เพราะแทบไม่รับเลยเพราะเรารู้ว่าเราเราทำไม่ได้มีคนทำได้ดีกว่าเราแน่นอน
เออ
แต่ถ้าเป็นแบบว่าพอ entertain ได้ตลกได้อะไรเงี้ย improvise ได้อะไรเงี้ยก็ก็พอรับอยู่ ครับ
อืมอยากเอาดีทางด้านนี้ไปแบบจริงจังเลยไหมอะ
ก็ถ้ามันมีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆก็สนุกดีแล้วยิ่งร่วมงานพี่เฟยพี่เตด้วยก็เป็นคนที่เราชอบอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ผมว่าสนุก
อืมอืม
เราเราคุยกับเขาทันเนาะ
พี่เตไม่ค่อยทัน พี่เฟยทันอยู่
เออ
มันจะแบบวาง วางหมากแล้ววางหน้าที่ของแต่ละคนในรายการ
อ่า
อย่างผมว่ามีแค่หน้าที่เดียวเลยโปรดิวเซอร์บีมาว่าคือถ้ารายการมี dead air เมื่อไหร่มาผิด
อ่า
รายการไม่ตลกเมื่อไหร่มาผิดแค่นี้แต่มาไม่ต้องจำสคริปต์จะถามอะไรไม่ต้อง
เออ อืมอืม
เออ
มานั่งฟังมาอยากถามอะไรก็ถาม
แต่มันยากนะ
อืม
ใช่มันยากกว่าเดิม
เออ
พี่เฟยจะเป็นคนโฮทุกอย่าง
เออ
ผมจะเป็นคนค่อยๆอยากถามอะไรค่อยถามใช่ค่อยเติมเอง
เติมใช่ไหมเติม แต่เราก็ไม่เคยตายใหม่นะ
ไม่ตายดิพูดมากเด็กๆแม่ชอบสั่งให้เงียบไง
หรอ
เราเลยเป็นปมมาโตมาก็เลยกลัวคนแย่งพูด เฮ้ยเป็นจริงนะ
จริงหรอ
จริงเหรอโดนแม่แย่งใช่ไหม
เราพูดเยอะ แม่แย่งไงโตมาเป็นปมกลัวคนแย่งไงเราก็พูดเยอะเลย
เออ เออ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
บอกว่าบอกแม่ไหมว่าเนี่ยที่เป็นทุกวันเนี่ยเพราะแบบ
เขาน่าจะรู้นะ
เออเหรอ
เออ
เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
เออ
เออ
ทำอะไรไปตอนเด็กเขาไม่รู้หรอกแม่
เออ
บอกว่าดวงงานฮอตขนาดนี้คนก็จะบอกว่าดวงแบบเออยังไงคุณจะโสดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ
ก็จริงๆความรักจริงก็อยู่ตัว อยู่ตัวอยู่ตัวตัวคนเดียว ไว้ช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนแต่ค่อยว่ากัน
เออ เออ
อยากมีอยู่แล้วแหละ
เออ
ถ้ามีได้มันก็ดีอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ทำไงได้มันไม่เราไม่สามารถไปซื้อร้านสะดวกซื้อได้อ่ะ
นี่อ่ะ นี
เออเราก็ต้องรอรอเดี๋ยวมันมีมันก็เข้ามาเอง
่คมมาก เออแต่แต่ใน
โอ้ยอย่าไปไม่มีทางเราคือผู้เล่นทั้งนั้น
เฮ้ย
ไม่มีใครเป็นโค้ชทั้งนั้นแหละ
เอ
เราเป็นผู้เล่นทั้งนั้นแหละ
อ
อ้าวแต่ว่าเวลาคุณพูดเรื่องความโสดของคุณอ่ะ
เออ
เออ
มันกลายเป็นไวรัลที่คนแบบเออเอาไปนี่ไง
นี่เดี๋ยวจะเป็นไวรัลอีกแล้วนะ
เพราะคนมันโสดเยอะ คนมันเลยเข้าใจเรา
เออ
แต่คนมีความรักก็ไม่ฟังเราหรอกไงเข้าใจไหมล่ะ
เอ อ
เราอยากอยู่ในโหมดไหน
อะไรนะ
อยากอยู่ในโหมดไหน
โหมดไหนก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี
เอ
เออ
อ แล้วแล้วอย่างแม่จะชวนแม่เล่นโซเชียลบ้างไหมเพราะว่าล่าสุดที่มันเป็นมีมแบบโหคนดูเยอะมากที่
อะไรอ่ะนั่นน่ะ
ที่แซวที่แซวเธอตอนนั้นไงเรื่อง character ที่เธอเล่นอ่ะแล้วหลายๆคนก็อยาก
อ๋อชัดเจนเหรอ
เออหลายๆคนก็อยากเห็นเธอมี moment คุยกับแม่แบบนี้อีก
ผมว่ามันจะเข้าออกมาเป็นช่วงๆแบบนี้แหละไม่อยากให้มันเป็นการเซตแล้วเพื่อทำคืนนั้นน้องอัดผมก็ไม่รู้ตัวคือผมโทรไปตอนเช้าผมก็รู้สึกว่าอยากเล่นกับแม่เฉยแล้วน้องก็ดันอัดไว้
บ่อย
เออซึ่งถ้ามันเซตมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะดูดีหน่อย ไม่เซตปุ๊บมันก็ถ้าเธอดูจนจบมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
เออ
ครับ
แต่ก็จะแบบก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณกับแม่อีกเลย
เออใช่ก็จะเห็นแบบว่าก็จะเป็นแบบ สดๆออกมาเลยจะไม่แบบตั้งใจทำหรอกเขาไม่อยากให้แม่มาอยู่ในโซเชียลเพราะทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์อ่ะมันดีแล้วใช่ไหมดิ
อืม อืม อืม
การใช้ชีวิตออฟไลน์มันดีแล้ว
เออแปลว่าไม่ไม่เคยคิดที่อยากจะแบบ ถึงคนจะบอกว่าเรียกร้องแบบเฮ้ยอยากให้มาร์คทำรายการกับแม่อยากให้ชวนแม่มาอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าแม่ไม่อยาก เขาอยากใช้ชีวิตของเขา เออเขาอยากไปเที่ยวของเขาเขาชอบบ่นตลอดว่าเนี่ยเลี้ยงมาทั้งสามคนไม่เคยมีเวลาเลยเพราะไม่มีแม่บ้านไงเขาจะเลี้ยงคนเองคนเดียวสามคนพี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่ใต้เนี่ยเขาจะลงใต้ตลอดเที่ยวสระบุรีบ้างใต้บ้างอะไรเงี้ยคือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออดีแล้วเขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์แบบนั้นดีแล้วบางทีออนไลน์มันก็ ไม่ไม่ได้ดีเสมอไป
อ่าอ่า
ดีแล้วครับ
แม่ก็คือเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ไก่ป่วย
คุณจะบ้า
เหมือนไม่ติดเชื้ออะไรทุกอย่างนี่แหละเขาก็จะเป็นห่วงเขาอยู่กับสำลี ก็จะพาไปหาหาหมอประจำแล้วก็ล้างแผลอยู่วันทำอยู่แค่นั้นถือว่า ดีนะในการที่แบบตื่นมาแล้วก็เห็นเขาอยู่กับ
อยู่ไกล
ปลาอยู่กับไก่อยู่กับนกอะไรเงี้ยเออมันดีกว่า ลงมาแล้วก็เห็นเขาดูแต่โซเชียลอย่างเงี้ย
อ่
อ่าอ่า
เออดีกว่า
า
โอเคนะคะขอบคุณค่
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบ
ะ
พี่มาร์คขึ้น insert ครับขึ้นเรื่องหมดเลยครับ
คุณนะครับ